ทีนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเคลียร์ให้ฟังตรงนี้ก่อนว่าระหว่างลูกค้า กับ prosumer แตกต่างกันยังไง ในใน iShare มันจะมีอยู่คำหนึ่งที่เขียนว่า prosumer เห็นไหม prosumer คำนี้ อ่าเคยเห็นไหมครับ อ่ามันจะมีคำว่า prosumer อยู่ทีนี้คำถามคือลูกค้ากับ prosumer แตกต่างกันยังไง ลูกค้า customer กับ prosumer แตกต่างกันยังไง แตกต่างยังไงครับ อ่าผมยกตัวอย่างนะครับ ง่ายมากผมเชื่อว่าการยกตัวอย่างอันนี้ถ้าถ้าคุณเข้าใจน่าจะเก็ตเลย อันนี้มองให้เป็นขวดน้ำดื่มนะ โอ้โห อ่ะ น้ำดื่มยี่ห้อ A กับ B ดูนะครับ เข้าใจเลย ยกตัวอย่าง prosumer กับกับ customer มีความต่าง มีความต่างนะครับ เมื่อกี้เราตั้งโจทย์ว่าเอ๊ะถ้าเราทำธุรกิจทำยังไงให้ลูกค้ากลับมาซื้อสินค้าเราซ้ำซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากถ้าเราทำธุรกิจถ้าเรามีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะๆดีไหมครับ ยิ่งเป็นในธุรกิจนี้ยิ่งดี เพราะเรามีฐานผู้บริโภคตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีคนทำจริงๆอย่างพวกเรา สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยใจไม่พอใจเลิก สิบเปอร์เซ็นต์ หายไปแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่อะ ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ได้ยอดธุรกิจไหมครับได้เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้คำว่าลูกค้ากับ prosumer แตกต่างกันยังไง อ่า ถ้าเราเป็นลูกค้ายกตัวอย่างเช่น น้ำดื่มยี่ห้อ A แล้วกัน สมมุติเราจะซื้อน้ำดื่มในร้านสะดวกซื้อ โจทย์ของเราคือต้องเป็นแบรนด์ที่เราชอบ สองคือต้องเย็น ใครชอบกินน้ำเย็นบ้างครับ อ๋ออ่างั้นเราก็เป็นพวกกันทั้งหมดโหอ้วนเลยเนี่ยนะครับ นะสดชื่นนะ นะครับ ผมเป็นเลยเวลาใครเป็นบ้างเวลาเราเราเข้าไปในร้านสะดวกซื้อถ้า ไอ้น้ำดื่มเนี่ยถ้าเราเป็นเป็นสมมติเราเป็นออร่าแล้วกันเรากินออร่าแล้วกันนะเรากินน้ำแร่ ปรากฏว่าเราหยิบแล้วมันไม่เย็นอะ แล้วไปเจอคริสตัลวางอยู่ข้างๆแล้วเย็นอะเปลี่ยนใจไหม เปลี่ยนเปลี่ยนไหม เพราะอะไรเพราะมันเย็น เพราะฉะนั้นโจทย์ของพวกเราเหมือนกันก็คือหนึ่งต้องเป็นแบรนด์ที่เราชอบสองคือต้องเย็น อ่านี่คือโจทย์ในการเลือกนะผมจะตีตีต่างรวมว่าทุกคนในห้องนี้มีโจทย์เหมือนกัน แบรนด์ที่เราชอบคือออร่า แล้วก็ต้องเย็นด้วยนะ สมมุติถ้าเราเป็นลูกค้า สมมติพี่คนนี้ชวนผมกินน้องพลกินน้ำดื่มยี่ห้อนี้ดีออร่าดีนะ พี่กินแล้วสุขภาพดีผมก็ไปซื้อพี่เขาซื้อสิบบาทผมก็ไปซื้ออีกสิบบาท ผมก็มาบอกเพื่อนอีกบอกเนี่ยมีคนแนะนำมาบอกว่ากินน้ำดื่มยี่ห้อนี้ดีกว่าอีกยี่ห้อหนึ่งเพราะมันเป็นน้ำแร่ สิบบาทผมก็ชวนเพื่อนทุกคนไปซื้อ ปรากฏว่าผ่านไปสักหนึ่งเดือนผมดันผมบอกเพื่อนบอกบอกเพื่อนไปประมาณสักสามสิบคนทุกคนไปซื้อแบรนด์ยี่ห้อออร่าหมดเลย แต่เราเป็นลูกค้า คำถามคือพี่เขาจะได้อะไรไหมครับ ไม่ได้อะไรเพราะอะไรครับ เพราะเราเป็นลูกค้าไง แล้วลูกค้าเปลี่ยนที่ซื้อง่ายไหม โคตรง่าย อารมณ์ล้วนๆเราซื้อสินค้าเพราะอะไร อารมณ์ตัดสินใจด้วยอารมณ์ล้วนๆเลย พอมันไม่เย็นก็เปลี่ยน ออร่าไม่เย็นเปลี่ยนยี่ห้ออื่นได้ไหม เปลี่ยนสักวันหนึ่งไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวอีกวันหนึ่งไม่เย็นเปลี่ยนอีกอ่านี่คือลูกค้าแต่ prosumer ต่างกันนะครับ prosumer จะเป็นอย่างนี้ เหมือนเดิม พี่เขาแนะนำผมให้กินน้ำดื่มยี่ห้อออร่า สิบบาท ทุกครั้งที่ผมซื้อ พี่เขาจะได้ สี่บาท ผมไปบอกเพื่อน ผ่านไปหนึ่งเดือนบอกไปสามสิบคนเพื่อนผมไปซื้อในราคา สิบบาท พี่เขาก็จะได้ขวดละ สี่บาท คำถามเดิมนะครับ เป็นแบรนด์ที่เราชอบ ชอบน้ำเย็น ปรากฏไปซื้อ อ่าจับแล้วไม่เย็นแต่รู้ว่ากินแล้วได้ตังค์กินไหม กินเนี่ย prosumer เคลียร์ไหมครับเคลียร์ การที่ทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำก็คือ ต้องทำให้ลูกค้า จงรักภักดีต่อแบรนด์ ถ้าลูกค้าจงรักภักดีต่อแบรนด์เขาจะกลับมาซื้อซ้ำไหม ถ้าเขาไม่เปลี่ยนที่ซื้อยอดขาย ดีไหมครับ เพราะฉะนั้นการทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำจะต้องมีคำว่า ผลประโยชน์ต่างตอบแทน เคลียร์ไหม อ่าชัดเจนไหมครับ อ่าทำไมต้องมาซื้อของที่เนี่ยในเมื่อใน Big C ก็มีใน Lotus ก็มี เซเว่น อีเลฟเว่น ก็มีเพราะเราซื้อที่นู่นเราเป็นได้แค่ ลูกค้า แต่เรามาซื้อที่นี่เราเป็น ใช่ ชั่วโมงนี้เขาคุยกันชั่วโมงนี้นะครับไม่ว่าทำธุรกิจนี้สิ่งที่เราไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรทุกคนสร้างฐาน prosumer หมดเลย ถ้าเรามีฐาน prosumer เยอะในธุรกิจดีไหมครับ ดีมาก เพราะอะไรเพราะคนเหล่านี้เขารักสินค้าเขารู้ว่ากินสินค้าที่นี่แล้วเขามี return กลับไปมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนกลับไปคนจะฉลาดเลือกมากขึ้น เดี๋ยวนี้คนเราไม่เหมือนเดิมแล้วคนฉลาดเลือกมากขึ้น แล้วคนก็จะเลือกในสิ่งที่เขา คุ้มค่าที่สุด เคลียร์ไหมครับ